ก็มี หนัง นะครับที่อยากจะรีวิวแต่รู้สึกก็พูดกันไปพอสมควรคุณแจ็คก็น่าจะเคยพูดไปแล้วเพิ่งได้ดู Memory of Murder ครับของบองจุนโฮ
อ๋อ
อืม
เป็นไงฮะ
ของคุณบองจุนโฮใช่ไหมฮะ
ผมว่ามันก็
สมศักดิ์ศรีบองจุนโฮไหม
ใช่ผมว่ามันก็สมศักดิ์ศรีคุณบองจุนโฮนะถึงแม้ว่าแบบมันจะเป็นหนังที่ทำไว้10 กว่าปีได้แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดเรื่องเนี้ย
อืม
คือคุณอะไรนะซังคงโฮซงโฮคังอะไร
อืม
พระเอกคู่บุญเหรอ
ที่เล่นที่ ที่เป็นพระเอกคู่บุญอ่ะคือเขาเล่นตั้งแต่ตอนหนุ่มๆ
คือเขาเอาเปรียบเสมือนไอ้นี่นะ
<chuckles> จนพาราไซนี่คือแบบ
คือถ้าเกิดบองจุนโฮเป็นมาร์ตินสกอร์เซซี่อ่ะ คุณซังอะไรนะ คุณพระเอกคู่บุญเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนลีโอนาร์โดดิคาปิโอ
ผมจำชื่อไม่ได้ เออ ผมว่าเหมือนเดนิโรมากกว่าพี่
เนี่ย <laughs> คือเป็นลีโอผสมเดนิโรเวอร์ชันเกาหลี
ขาด
ใช่
<laughs> ออกมาเป็นอย่างเงี้ยนะ
ขาดเฮียแกไม่ได้เลยนะ
มันจะประ ขาดเฮียแกไม่ได้เลยจริงๆไม่ผมว่าหนังมัน
เออ
คือยังไงดีอะผมว่า คือมันก็สะท้อนภาพคืออย่าง Parasite นี่คือเรื่องชนชั้นแต่อย่าง
อืม
Memory of Murder มันคือการสะท้อนภาพเรื่องของ อะไรดีอะ ระบบ การทำงานของหน่วยงานราชการอย่างตำรวจในประเทศเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ
อ่า
มัน คือเขาเรียกไงดีอะคือคดีบางอย่างที่แบบ มันไขไม่ออกแล้ว ทางนั้นเขาก็ไม่ได้มีเหมือนความรู้ในเรื่องของการทำอะไรเงี้ย
อือฮึ
เพียงแต่เหมือนกับว่าแค่ต้องการจะให้หาตัวคนร้ายให้เจออะไรเงี้ยเพื่อที่แบบว่าจะได้จบๆไปอะไรเงี้ย
ครับ
คือเราดูแล้วมันก็รู้สึกว่ามันก็สะท้อนภาพอะไร ในเรื่องของสังคมของเกาหลีอะไรในยุคนั้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ
อืม
เห็นเขาบอกว่าอะไรนะถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะคือในหนังอ่ะมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งที่เหมือนกับตัวละครอ่ะดูข่าว
อืม
ซึ่งไอ้ข่าวนั้นน่ะมันก็เป็นข่าว ที่เป็นข่าวจริงๆคือมันเป็นเรื่องของถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องของตำรวจเกาหลีอะไรสักอย่างที่เหมือนกับว่า
อืม
ไปผมจำไม่ค่อยได้นะไม่ค่อยชัวร์เรื่องรายละเอียดรู้สึกเหมือนว่าไปข่มขืนหรืออะไร เด็กผู้หญิงหรือว่าผู้หญิงคนหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วกว่าที่แบบ
อืม
เขาเรียกอะไรจะส่งฟ้องหรือว่าตำรวจจะถูกเอาผิดได้อะไรเงี้ยมันก็ต้องใช้เวลาอะไรเงี้ยคือคุณบองจุนโฮเขาก็เอาสัญลักษณ์ตรงนี้ใส่เข้าไปด้วยแล้วก็ไอ้คดีที่มันเกิดใน Memory of Murder เนี่ยก็มันเป็นคดีที่เขาเรียกอะไรมันดัดแปลงมาจากเค้าโครงเรื่องจริงด้วยอะไรประมาณนี้ด้วย
อืม
อืม
ถือว่าเป็นหนังที่แบบดีอ่ะดีดีจริงๆสำหรับเขาคือผมคือหนังเรื่องนี้ยาวด้วยนะพี่ถ้าพูดตรงๆประมาณสักเกิน2
ครับ
ชั่วโมงครึ่งอ่ะแต่ผมรู้สึกว่า
2 ชั่วโมงครึ่ง กว่า
เออ
คือตอนนั้นนะผมดูผมกะว่าเออถ้า30 นาทีแรกมันยังไม่ค่อยนั่นแล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วอะไรเงี้ยปรากฏว่า ไม่ได้ว่ะ
<chuckles>
<laughs> ต้องดูตอนจนจบอะแล้วผมดูตอน5 ทุ่มกว่าไม่ไปจบอะตอนแบบเกือบตีหนึ่งกว่าอะไรเงี้ย
เฮ้ยมันประมาณ3 ชั่วโมงนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ
ใช่ใช่2 ชั่วโมง40หรือ2 ชั่วโมง50อะไรอย่างนี้เลยคุณแจ็คถ้าผมจำไม่ผิดอะ
ผมขอเสริมได้
ไม่ได้ดูนานมาก
คือมัน
ไหมเรื่อง
แล้วเรื่องเนี้ยอืม
ใช่
ได้ได้ได้
ผมขอเสริมนิดนึงคือว่า ผมว่าเรื่องเนี้ยกลับเล่าเรื่องที่มันเล่าเรื่องยากกว่า Parasite ด้วยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าคือ Parasite มันยังเป็นพูดถึงเรื่องชนชั้นไงแล้วหนังชนชั้นผมว่ามัน
เยอะแล้ว
คือเขาเรียกว่ากลเม็ดในการเล่ามันหลากหลายมากอะในการจะเทียบชนชั้นน่ะแต่ผมชอบเรื่องเนี้ยตรงที่ว่ามันพูดถึงเรื่องความเชื่อในความถูกต้องบางอย่าง
อืม ครับ
ที่
ด้วยด้วย
ที่ตอนแรกมันมีคนเชื่อในความถูกต้องกับไอ้คุณหน้า
อ๋อ
เออใช่ไหม
หน้าหล่อที่มาจากโซลอืม
เออ เออแล้วมันเหมือนมันมีความพลิกผันทางความเชื่อตรงเนี้ยแล้วทำได้ดีมากเลยอะ
ใช่ใช่ใช่ เออใช่ตรงนั้นอืม ดีจริงครับ
พูดก็ไม่ได้อีกไม่รู้จะรีวิวไงรีวิวไปก็ spoil อีก
ห้าม spoil ใช่ไหมเออ
ห้าม spoil คืออยากให้ไปดูอะครับคื
พูดถึง
ใช่
อเสียดายว่าตอนนั้นมันกลับมาฉายใหม่แต่มันเป็นช่วงโควิดไงคนก็เลยอาจจะ ไม่ค่อยได้เข้าไปดูในโรงเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยอืมแต่ว่า
โอ้ใช่ครับ เหมือนด็อกคลับเขาเอาไปเข้าโรงเนาะ
ใช่ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดคือจะอย่างนั้นนะครับ ก็แบบเออก็เสียดายครับ
คือพอพูดถึง คุณ ผู้กำกับเขาชื่ออะไรนะฮะ บองจุน
บอง
บอง
โฮใช่ไหม
จุนโฮ
จุนโฮครับ
ครับ
ก็เลยนึกถึงคู่หูที่ต้องมาควบคู่กันนะฮะคุณพักชันวุกเนี่ย
โอ้คุณปาร์คหาย
เมื่อไหร่เขาจะมี
อืม
เลยอะนั่นน่ะดิ
หนังใหม่บ้างอ่ะ คุณพักชันวุกที่ทำโอบอยกับแฮนด์เมเดนเนี่ยครับคือผมมาชอบคนนั้นมากกว่าบองจุนโฮไง
อืม
ผมก็เลยลุ้นรออยู่ว่าเมื่อไหร่เฮียแกจะออกหนังใหม่มา
อ้อๆ
เนี่ยเข้าไปดูใน IMDb นี่ มีบอกว่ากำลังถ่ายทำอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะชื่อเรื่อง
โอ้
Decision to Leave
อืมครับ
เกี่ยวกับอะไรก็ยังไม่รู้แต่ว่าแล้วก็ไม่รู้มีกำหนด จะออกเมื่อไหร่ด้วยนะแต่ก็ รอดูนะฮะ
คือคุณบองเนี่ย
จะน้อย หน้าบองจุนโฮไม่ได้นะ
คือคุณบองเนี่ยปกติบองเนี่ยคุณบองหนังของเขาอาจจะแบบเป็นหนังที่เห็นแสงอาทิตย์บ้างอะเรามีช่วงเวลามีความสุขกับหนังเขาบ้างแต่คุณปาร์คเนี่ย
พักชันวุก
เหมือน
คุณปะ
เหมือนแบบ การถ่ายทำอยู่ใต้ท่อน้ำประปาอันมืดมน
เออ
แบบแม่งมุมมืดของเกาหลีของจริงอ่ะ
เออ
ไม่รู้จะว่ายังไง
<chuckles>
เฮ้ยแต่ว่าเขาไปเป็นโปรดิวเซอร์ให้ Snowpiercer ด้วยนี่หว่า
ใช่ครับเอ้ยบองจุนโฮ
Snowpiercer ตอนนี้ซีซั่นใหม่เพิ่งมาป่ะ
เพิ่งมาครับ
โอ้เออเออ ก็ผมว่าสองคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนกันนะในชีวิตจริงอ่ะไม่รู้เหมือนกันนะ คือถ้าชอบแนวเดียวกันขนาดนี้แล้วอ่ะเป็นเพื่อนกันเถอะ
<chuckles>
เออ โอเคก็คุณโป้งแนะนำเรื่อง Memories of Murder นะฮะหนังเก่าแต่ว่าแนะนำให้ดู
ครับ
ถ้ารายการคุยหนัง